เช้าวันอาทิตย์กับเพื่อนพ้องเราจะปั่นไปด้วยกัน
ทริปที่ ยี่สิบแปดทับหกสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปั่นท่องเที่ยว ทำบุญไหว้พระ ทริปนี้เอาใจขาแรง ขอแซงไปบางกะปิ กทม โซนตะวันออก ระยะทางปั่นไปกลับ ไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตร บวกลบ ห้า กิโลเมตร ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับนักปั่นทุกระดับ และสายมู ไม่ควรพลาด เส้นทางและจุดแวะ ขาไป เริ่มต้นปั่นยาวยามเช้า บนถนนเพชรบุรี ผ่านตลาดประตูน้ำ แยกอโศก แยกซอยศูนย์วิจัย มุ่งสู่ท่าเรือสะพานคลองตัน แวะพักเหนื่อย สูดอากาศบริสุทธิ์ที่ริมคลองแสนแสบ ปั่นเลียบคลองผ่านมัสยิดคลองตัน ผ่านวัดพระไกรศรี ผ่านวัดเทพลีลา พักเหนื่อย แวะไหว้พระวัดศรีบุญเรือง จากนั้นปั่นบนถนนรามคำแหง แวะถ่ายรูปพาซิโอทาวน์ ปั่นผ่านวัดบางเพ็งใต้ ปั่นเลียบคลองแสนแสบไปที่ตลาดเก่ามีนบุรี แวะถ่ายรูปศาลเจ้าปึงเท่ากง ปั่นข้ามคลองแสนแสบ แวะไหว้พระ ถ่ายรูป และทานข้าวเที่ยง วัดบำเพ็ญเหนือ ตลาดน้ำขวัญเรียม ต่อจากนั้น ขากลับ ปั่นไปชมวิว และถ่ายรูปที่สวนเสรีไทย แวะสวนป่าชุ่มน้ำบางกอก ปั่นผ่านวัดบึงทองหลาง ผ่านบิ๊กซีลาดพร้าว เข้าเส้นทางปั่นจักรยานบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนเลียบทางด่วนรามอินทราอาจนาลง และไหว้พระวัดพระรามเก้า ปั่นผ่านคลองลาดพร้าว ปั่นผ่านรฟม แวะพักเหนื่อย วัดอุทัยธาราม ปั่นผ่านสถานีรถไฟมักกะสัน แล้วปั่นเข้า ถนนจตุรทิศ ถนนศรีอยุธยา มุ่งหน้าสู่สภาพระรามแปด จบทริป เวลาและสถานที่นัด เวลา แปดนาฬิกา ร่วมกลุ่ม ถ่ายรูปกลุ่ม ใต้สะพานพระรามแปด ฝั่งแบงค์ชาติ เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ล้อหมุน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กลับถึงสะพานพระรามแปด โดยสวัสดิภาพ จบทริป ยินดีต้อนรับนักปั่นทุกกลุ่มทุกชมรม มาร่วมปั่นได้ฟรี จักรยานได้ทุกประเภท แนะนำ จักรยานที่ตัวเองถนัด เบา และคล่องตัว ระยะทางเกิน ห้าสิบ กิโลเมตร แนะนำรถจักรยานที่มีรอบวงล้อใหญ่ จะเบาแรงและเหนื่อยน้อย คำเตือน เส้นทางนี้มียกเข็นลากจูง ในบางช่วง แต่ไม่เกินกำลังของพวกเราแน่นอน อย่าลืม ตรวจเช็คสภาพจักรยานและลมยางให้พร้อม ยางในสำรอง ชุดปะยาง ที่สูบลมรถจักรยาน นำทริปโดยทีมงานชมรมเพื่อนปั่นพระรามแปดขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาณโอกาสนี้
ปั่นไปด้วยกันไปด้วยใจเพื่อนปั่นพระรามแปด